ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำขาตั้งกล้องยี่ห้อ GIZOMOS นะครับ รุ่น G X G C ห้าสิบ ขาตั้งขนาดเล็กนะครับ ในกระเป๋าก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้นะครับ นี่ปรับได้สามระดับนะครับ ราบกับพื้นได้เลย สอง ก็จะประมาณนี้ สุดท้ายคือ สูงสุด แกนกลาง ดึงได้อีกนิดนึง นี่เป็นหัวบอลเปลี่ยนหัวได้นะครับ กลางสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเซนนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ สามโหลดไม่เกินห้ากิโลได้สบายๆเพราะเป็น Carbon Fiber เก็บสั้นพกพาสะดวก เวลาพับขึ้นอย่างนี้จะไม่ขึ้นนะครับต้องดึงมานิดนึงตรงนี้ดึงมาแล้วพับขึ้น น้ำหนักไม่ถึงกิโลครับอยู่ประมาณเก้าขีด ศูนย์จุดเก้า ขีด ใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless ได้ ถ้าใครต้องการขาตั้งกล้องคุณภาพดีเป็นคาร์บอนแล้วก็ราคาไม่แพงตอนนี้คือปกติมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับ คุ้มมากๆครับ แนะนำนะครับถ้าใครต้องการขาตั้งกล้องเล็กพกพาแล้วก็ รับน้ำหนักได้เยอะ แต่น้ำหนักขาตั้งกล้องไม่ถึงโลอยู่ประมาณเก้าขีดขาตั้งกล้องนี้เป็น Carbon Fiber อายุการใช้งานได้ยาวนานนะครับผมสวัสดีครับ